ละเอียดแล้ว
ใส่กี่อย่างกินผสมกี่อย่างครับ
เนี่ย
ก็มีสองสามอย่างแค่นั้นเอง
ลาบ ปลา ปลาป่นแป้งโปรตีน
กินแล้วปลาจะโตไวเหรอคะ
อะไรครับ
สูตรเนี้ยกินแล้วปลาโตไว
มันอยู่ที่วัยของมันครับ
แล้วรุ่นใหญ่ก็เป็นสูตรอื่น มัน
รุ่นใหญ่ก็เป็นสูตรนี้แต่เราเพิ่มปริมาณแทนที่เราจะใส่อย่างปลาป่นเราใส่ใส่สองก็ใส่แปดอย่างเงี้ยเราจะใส่เก้าโลเราปรับไปอื่นลง ก็คือโปรตีนมันต้องมากกว่าสามสิบถ้าปลาใหญ่อะถ้าปลาอื่นปลาอื่นปลาน้อยเงี้ยโปรตีนมันจะไม่เกินยี่สิบอย่างเงี้ยครับเราพอใส่ลดลดหลั่นลงมาได้เพื่อ
แล้วนี่นี่เราทำยังไงมันกินต้องไปปั้นเป็นเม็ด
นี่ครับเครื่องอัด
อย่างนี้ที่ไหน
ใช่ครับแล้วเราก็ใส่ใส่นี่เครื่องนี้จะอัดเครื่องอัดไหมนะอันนี้คือผสมให้มัน.